ที่ปิดรูสี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นที่ใส่ล้อนะคะ ให้เราใส่เข้าไปตัวที่เป็นตัวต่อของตัวใส่ล้อเนาะ จะเป็นตัวสั้นๆแบบในคลิปนะคะ นี่สั้นๆแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะทำการต่อลงไปด้านล่างนะคะ อย่างนี้เลยนะ แบบในคลิปเลยนะคะ ทำการต่อให้ครบทั้งสี่ด้านนะคะ ต่อครบสี่ด้านแล้วนะคะ นี่น้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการหยิบล้อนะคะ แกะล้อออกมาจากถุงนะ แล้วก็นำล้อนะคะ ใส่เข้าไปให้ครบทั้งสี่อันนะ ล้อนะคะจะมีสองตัวที่สามารถล็อกได้นะ เราสามารถแบ่งได้เลยนะว่าจะเป็นสองตัวหน้าหรือว่าสองตัวหลังนะคะ หมุนให้เข้าล็อกให้เรียบร้อยทั้งสี่ตัวแบบในคลิปเลยนะคะ แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเสานะคะ มาเสียบนะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเนาะ เสียบเข้าไปบนนี้นะคะ เสียบเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เอาตัวชั้นนะคะนี่มาวางนะคะ วางให้ตรงล็อกนะคะ แล้วก็กดให้ลงล็อกแบบในคลิปเลยนะ กดให้ลงล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะคะ นำ นำเสามาเสียบทั้งสี่ด้านนะคะ เสียบให้ครบ แล้วก็นำชั้นวาง วางขึ้นไปนะคะนี่ทำให้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงชั้นบนสุดเลยนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำที่ปิดนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ปิดขึ้นไปด้านบนนะคะ มุมทั้งสี่มุมของตัวชั้นวางนะคะนี่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะมาติดสติกเกอร์นะคะ ตาของน้องแล้วก็จมูกของน้องนะนี่ เห็น เห็นไหมคะว่าตรงตาของน้องนะคะ ตรงชั้นนะคะ จะมีแสงเงาๆนะคะ เป็นวงกลมนะคะ สามารถเอาตาเนี่ยทาบลงไปได้เลยนะ ก็คือเราจะติดเป็นแนวไหนก็ได้นะ ติดตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาจมูกมานะคะ นี่จะมีเป็นตัวล็อกนะคะ สองแล้วก็หนึ่งเนาะด้านบน ให้เอาตัวที่อยู่ด้านล่างสองนะคะ เข้าไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยดันจมูกด้านบนนะคะ เข้าแบบนี้จะดันง่ายกว่าเนาะ แล้วเราก็ทำการติดติดตานะคะ ติดให้เรียบร้อยทุกๆชั้นเลยนะ ต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่เราก็เข้าล็อกทุกตัวเลยนะ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ